เดี๋ยวหลานไอ
เดลไอไหม ไอเดลไอปะ
<laughs> ไอเห็นนะ
ไม่เลยต้องใส่เสื้อแขนยาว
รู้ไหมจริงๆถ้าหนูอะทำกล่องกันแดดอะบ้านเราเก็บไม่พอนะสต็อกของอะ
ใช่
แต่นี่คือข้อดีของการไม่ต้อง
จริง
จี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 
หรือเราจะทำหลอดไหมล่ะเราจะได้มีโกดังมันจะได้ดูอลังเหมือนคนอื่นเขา
ไม่ตอนนี้พี่ก็ขายได้ดีแล้วนะ
อย่าว่าร้านของเราเยอะมากนะอันนี้นะ
ถ้าสมมติว่าเรามีโกดังอะเรามีลังอะ
เช่าโกดังหนูดิ
ไม่เอาอะเปลืองตังค์อะ ใจร้ายปะ
แค่นี้ก็ของเยอะอยู่นะ
เปลืองตังค์อะ
เช่าโกดังสิลดให้50%
ไกล
ใกล้หมานะ
แล้วใครจะต้องไปอะพี่เก่งนะ
พี่ดาว
ฮะ พี่ดาวใช่ไหม อุ้ยรองเท้าของผมแต่น่ารักทั้งนั้นเลย
พี่ดาวเนี่ยถ้าเกิดเขาเห็นในจุ่มมาเนี่ยเขาก็หนีเลยนะ
อยู่พี่กับน้องไม่ค่อยถูกกันนะจะบอก
ใช่หรอ
ไม่เขาชอบแบบส่วนตัวไงนี่
ดาวเขาเป็นคนเงียบ
ส่วนพี่จุ๋มก็เป็นคนเงียบๆเหมือนกัน
เฮ้ยหนูจะบอกว่าหนูสั่งเคฟมา
พี่ไม่ไหวแล้วนะ
อีก5 นาทีมาถึง
พี่อิ่มตั้งแต่อีก้อนมาแล้ว
อยากรู้ไหมเหตุผลทำไมพี่ไม่เอาดาวมาอยู่ที่นี่
ตีกันเหรอ
เพราะพี่ไม่ถูก
เพราะพี่นะ
พี่ไม่ถูกกัน
จริงเหรอ
เออพี่กับน้องอยู่ด้วยกันไม่ถูกกัน
แต่เขาดูกลัวพี่จุ๋มนะ
เออเขาแต่เขาไม่มีอะไรเขาเป็นคนนิ่งๆ
เชื่อไหมว่า
เขาจะไม่พูดเลยเขาจะแบบไม่เถียง
เขาแบบดูเกรงใจพี่จุ๋ม
คนเดียวที่
ไม่เถียงเออเขาจะไม่เถียงแต่ว่ามันจะ
ไม่กลัวพี่จุ๋มอ่ะ พี่เก่ง
ค่ะ
กลัวนะ
ท้าทายอำนาจตลอดเวลาชอบให้ด่าเป็นไรไม่รู้
โอ้
เนี่ยเปิดแอร์เย็นอีกแล้ว
เป็นสไตล์ค่ะเป็นสไตล์
เธอเอาผ้าห่มมาไปถอดไปแกะไอ้นี่เอาตุ๊กตุ๊กกับพี่จุ๋มที่มันมีผ้าให้ขวัญไปนี่อะจบ
เออ เป็น
ไหน
เธอ
สไตล์ค่ะ
ใครตุ๊ก
ในเนี่ย
ตัวนะคะ
สีเขียวๆม่วงๆที่เหมือนตุ่นอะ
ไอ้นี่ใช่ไหม
เออเปิดมาจบ
ใช่ เอ้ยแล้วทำไมปีใหม่คุณขวัญโอ้คุณขวัญไปเมืองนอกแล้วแต่ก็ว่าทำไม่ปีใหม่ไม่เห็นคุณขวัญ
ใช ขาดเธออยู่คนเดียว
เออว่ะ กำลังจะบอกว่า
ใช่ฉันเห็นทุกคนได้ทอง
จะบอกลืมว่าคุณขวัญไปไหนวะ
ใช่ และแม้กระทั่งหญิงก็ได้ทอง
จริงฉันอยากแบบโดดลงมา
สายชาร์จไอโฟนของไม่มีอะแม่
อย่าว่าแต่นี่เลย
เอฟเสื้อมีรองเท้ามีทักข้อความเพจก่อนแล้วมาพิมพ์รหัสนะคะเดี๋ยวมาบอกให้
เฮ้ยกลางคืนก็ดีนะสนุกดีนะเห็นเนาะ
รหัสครีมหน้าใสคือตัวไหนเล่าให้ฟังสิ
ไม่เหงาดี ใช่
ครีมของเราจะมีตัวเซรั่มมีเซรั่มมีหน้าเด้งแล้วก็มีเวอร์ดีน่านะ เมื่อกี้หนูก็ดีใจหลงดีใจไปว่าทำไมคนเยอะ อยู่ดีก็700แล้วก็เต้นอยู่นะ หารู้ไหมว่า
คนกำลังมานี่ก็500แล้วจ้า
นั่นมันเฟซส่วนตัวสนใจอ่ะหนูดูแชร์ก่อน
แชร์แล้วจงเจริญแชร์แล้วจงเจริญ
แปะไม่ครบแล้วเนี่ยเหลืออันนึง เหลืออะไรนะเติมน้ำให้ผิว
ใช่ยังไม่มีกระปุกเดี๋ยวต้องเอากระปุกเปล่ามาแปะเพิ่ม
เดี๋ยวเอามาให้
ของพี่เยอะอยู่ ของเก่งก็มีเหรอ
เอาใหม่ไหม
อืม
เอาแบบที่มีไงเวลา
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่จุ๋มมาเอาอันใหม่ไหม
ยังไม่หมดเหลืออันนึง กระปุกนึง
อยากได้กระเป๋า
มีที่คาดผมขายไหมคะ
ไม่มี
น่ารักเนาะ ที่ขัดผม
อ่ะแม่โหวตมากระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้า
มีน้ำหอมราคาเหมือนเดิมด้วย
ตอนแรกพี่นึกว่าคุณจะไปเปิดหูวันนี้
เออเนาะทำไมวะ
เป็นไงไม่เปิดหู
เธอแล้วก็มีของจากขวัญเธอขวัญทำรหัสอันนี้ดิ อันนี้
รองเท้าน่ารักมาก
เป็นขวัญ02
โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวค่อยไปขายในตรง
มันไม่หมดหรอก
หมด
มันมีน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ ค่อยๆขาย
อันนี้เดี๋ยวไว้รอบอื่นก็ได้ ไม่ซี I love you
ไปซื้อเคสตามพี่จุ๋มมาเอ้ยตามพี่บุ๋มมา
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันชื่อที่หนูตั้งใจคิด แต่อีกอันนึงอ่ะ มันเอาชื่อหนูกับชื่อมันผสมกัน
ได้เหรอ
มันเห็นแล้วมันแบบ ตามันจะติดเพดาน
เธอจำเสร็จ
คุณบุ๋ม มันดื้อป้าเนี่ยมันเหลืออยู่สองใบ
เออหลุดมาสองอันเฮ้ยเราจะยกเลิกไหมวันไหนอะพี่เก่ง
มันหลุดสอง ยกไหมหรือไม่ไม่ยกหรือเขารอสิ้นเดือนเปล่า
ยกค่ะ
กระเป๋าโค้ช
รอเขาไหม
ต้องมาเอฟใหม่แล้วล่ะ
เซรั่มเป็นกระปุกมีแล้วเหรอคะ อยากได้รองเท้าอยากได้ที่ม้วนผม
มันหลายวันแล้วเนาะขออนุญาตยก
เริ่มที่ม้วนผมเลย
เหลือสีอะไรก็ไม่รู้ดูรหัสเลยก่อน
เริ่มที่ม้วนผม
สีฟ้ากับสี
ม่วงกับสีฟ้า
เลย
ม่วง
เหลือสีฟ้ากับสีม่วง
มา เอาให้ดูเลยมา ม้วนผมมา
รหัสอะไรก็ไม่รู้
รหัสมาพร้อม
ม้วนอะไรสักอย่างเนี่ย
นี่ไงในนี้ดูรหัสเก่าปะ
ไม่ เหมือน รหัสใหม่จ้ะไอ้ยรหัสอันเนี้ยกรอ
เอาใหม่เหรอใหม่หรือเก่า
นี่เลยที่ม้วนผมเลย
ให้ขวัญบอกก่อน
อ่ะ
มีม่วงกับฟ้า
นี่เก่งดูในนี้ก็ได้
ใครที่อยากได้ที่ม้วนผมแบบที่พี่บุ๋มม้วนนะคะ
นะ อยู่ไม่มี
มีไหม
มีสีม่วงกับสีฟ้าอย่างเหลือ1อัน ราคา 2,850 บาท ขนมาจากเกาหลีเลยนะจ๊ะ
ใช่
รหัสของน้องคือ
สีฟ้าจะเป็นกร02
กอไก่ลอลิง
สีฟ้ากอไก่ลอลิง02ค่ะ
สี
กอไก่ลอลิง02สีฟ้าจ้ะ
สีม่วงสีฟ้า
ถ้าสีม่วงกอไก่ลอลิง03นะคะมีอย่างละหนึ่งนะกอไก่ลอลิง02สีฟ้ากอไก่ลอลิง03คือสีม่วง
ที่ม้วนผมอันเนี้ยดีมากลอนสวยมาก
ค่าส่ง 40 ค่ะ ค่าส่ง40มีแค่2อันสุดท้ายไม่มีแล้วนะคะต้องรอเดือนหน้า เขาบอกเริ่มเลย ใครอยากได้กันแดดตัวอันนี้ตอนนี้ไม่มีของปกติเนี่ยของหนูว่ามันจะ50กรัมเนาะ50กรัมเราขายเท่าไหร่นะ
195
195
195ถ้าหนึ่งเป็น100กรัมมันก็ต้องเป็นราคาเท่าไหร่
400ลบ10 บาท
390
นี่ไง
กล 03 หมดแล้วกล03หมดแล
ของคุณขวัญใช่ไหม
ค่ะอันนี้03เหลือสีฟ้าเนาะ
้ว เธอสีฟ้ามันสวยนะ
อันนี้หมด
ปักค่าส่งหน่อยค่ะ พิมพ์ไว้แล้วว่าอยู่ไหนอะ
กุล03หมดแล้วค่ะ
03หมดกุล03หมดกล03หมดอันนี้เหลือกล02นะคะ
เหลือสีฟ้า
เหลือสีฟ้า
02สีฟ้าก็น่ารักนะเธอวันนี้พี่ผมก็ใช้สีฟ้าไม่ใช่หรอ
ใช่ อันเนี้ย <coughs> มันเหมือนกัน อันนี้เป็นรุ่นแบบ Limited Limit ใจนะคะขนาดอยู่ที่50 ml เนอะตัวนี้50 ml เหมือนกันเลยนะก็คือเป็นเนื้อแบบนี้
หอมมาก
หอมมันจะเป็นตัวกันแดดในตัวด้วยนะสำหรับอันนี้นะคะนะนี่เป็นแบบนี้ SPF 50 PA บวกบวกนะคะตัวนี้100 ml
ไหนแล้วถุงที่คุณขวัญให้พี่
กุล02หมดแล้วค่ะ
คุณ 02 หมด
กุล 02 ก็หมดมันจะมีความใสขึ้นนิดนึงแล้วก็กลิ่นหอมมาก
อ๋ออยู่ข้างหน้าขวัญหมดแล้ว
ทักแชทก่อน
สำหรับอันนี้นะ อ่ะใครเอานะคะเอาไปในราคาแค่350 บาท350 บาทได้หลอด100 ml ใช่ไหมขาย 350 ป่ะ
ใช่ค่ะ 300ปกติขายแพงกว่านี้แต่เอาวันนี้เอาไป350พอจบ
รหัสคือขวัญ01นะคะขวัญ01นะรหัสคือขวัญ01ค่า เซรั่มเป็นกระปุก สั่งเซรั่มไปแล้วไปเป็นกระปุก
อ๋อทักแชทเลยเดี๋ยวพี่
ทักแชทเลยผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจทักแชทได้เลยค่ะ
ผิดเปลี่ยนให้จ้ะ
โทษค่ะเอวาโคตรเราแป๊บหนึ่งกระเป๋าเราแป๊บหนึ่งอันนี้รหัสคือขวัญ01นะคะขวัญ01น้ำหอมมีเหลือไม่กี่กลิ่นแล้ว เป็นรถแล้วสต็อกแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่ต่อไปจะมีมาขาย
ขวัญใช้ยอ นอหนู
หอมมากอันนี้ต้องมียายจุ๋มก็ชอบใช่ไหม
ยกเลิกแล้วนะคะกดผิดใช่ชอบมาก
ยกเลิกอะไร
พี่ทาตั้งแต่บ่ายยัง
เดี๋ยวดู
ใคร
หอมเลย
ให้ยกเลิกอะไร
ยกเลิก
ยกเลิกอะไรนะคะ
ยกเลิกอะไรคะ
กดผิดเขาบอก
คนไหนอ่ะ
นี่คุณอะไรนะ
อ๋อที่พี่ไปเช็คแล้วว่าทำไมบางคนที่ F แล้วดูดไม่ติดอ่ะเพราะชื่อเขาเป็นสีเหลืองสีแดงก็มีหลายคนเลยอ่ะ
สีเหลืองสีแดงเพราะว่าพี่ไม่โอน มันจะทำให้รอบต่อไปมันดูดยาก
อืม
ขวัญ01ใครเอาพิมพ์เลยนะคะตัวขวัญ01 100 ml นะอันนี้ก็คือใช้ได้นานแล้วมันเหมาะสำหรับประเทศไทยเพราะว่าอากาศมันร้อนตัวนี้ทาแล้วมันจะมีความเย็นขึ้นนิดนึงด้วยนะ
แกนม้วนยกเลิกได้ไหมคะกดผิด
รหัสคือขวัญ 01 ได้ คนไหนอะ
กล03
กอไก่ลอลิง03คือสีม่วงยังมีอยู่นะใครเอานะคะกอไก่ลอลิง03ใช่กันแดดรุ่นนี้ใช้ดีแต่ว่าของหนูมันหมดนะแล้วนี่มัน 50 ml ใครอยากได้แบบ100
ทำไมเขาถึงพิมพ์มาเป็นอย่างนี้ เอาอยู่นะคุณบุ๋ม
ml คือขวดไซส์นี้เอาอันนี้ได้เลยรหัสคือขวัญ01นะคะ
คุ้มเอาอะไรนะสีม่วง
ทักแชทก่อน CF นะแม่
สีม่วงไปแล้ว
ที่ม้วนผมสีม่วง
อ๋อยกเลิกใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
ยกเลิก
ก็รอ03ใช่
เอาไปโชว์ใหม่ใช่ไหมใครจะเอา
กระเป๋าใช่ไหม
ฮัลโหลค่ะ
เสียบเลยค่ะ
กระเป๋าต้องลากมารอก่อนสักครู่
กระเป๋าดูขอเช็ครหัสแป๊บนึงลูกขอพี่จบน้ำหอมแป๊บนึง
คุณบุ๋ม
มา79
กระเป๋าหนูทำรหัสแล้ว
อ๋อ อันใหม่ใช่ไหมเป็นรหัสใหม่ใช่ไหมหนูรู้ว่า
อันเก่าก็มี
อันเก่ามันกลับมาปะ
จบปะ
อ๋อกระเป๋าไม่ใช่กระเป๋า
มา
ไหนยกเลิก
เกาหลีฮะ
ขวัญอ๋อนั้นใช่ไหมมาลาก
มา อันนั้นหนู
ขอลากผ่าน
ไปกันเลย
มันหนาวจริงแหละ
มา 79
หยิบไม่งงใช่ไหมคนทำ
แก๊ปโทรมาอีกแล้ว
ทำไมโทรเก่งจัง
ได้ยินเสียงมอไซค์ไหมพี่จุ๋ม
ไหน
ไม่ติดติดยัง
กระเป๋าโค้ด เป็นกระต่าย น่ารักเดี๋ยวถามเรารหัสก่อนรหัสอะไร
ไม่มีคุณขัน
เอ้า ฮัลโหลค่ะ
มอไซค์เห็นไหมคะ
กอไก่ปอปลา10
ไม่ไปยืนอยู่
ค่ะ ค่ะ
ที่ม้วนผมเท่าไหร่คะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
2,850
ฝากความพี่จุ๋ม
สอง
ไม่
คุย
ไม่มีกล่องนะ
มีกล่อง กล่องมันผมไม่มีกล่อง
ฮัลโหลค่ะ
นี่น่ารักมาก
ไม่ต้องเข้าซอยค่ะเห็นบ้านที่เปิดประตูรั้วไปด้านหลัง
อันนี้เป็นรุ่นกระต่ายนะคะจะเป็นรุ่นใหม่เนาะตัวนี้นะนี่อะ รุ่นนี้เป็นรุ่นกระต่าย
คุณ03หมดแล้วค่ะ
คุณ 03หมด
คุณ 03หมดแล้วค่ะ
อันนี้ 18 เท่าไหร่
Dance like a snake.
3,250 บาท
3ราคาอยู่ที่ 3,250
Snake, dance like a snake. Come on, girl.
3,250ลดอีก กดแชร์ให้หน่อยจะได้จ่ายขายของให้จึ้งๆลดให้ อุ้ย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  3,190ไป 3,190ถูกมากไป 3,190 บาทค่ะตัวนี้นะใครรับนะคะรหัสคือกไก่ปอปา18นะกไก่ปอปา18นะคะอันนี้มาเป็นของ มาจากอเมริกานะคะ กไก่ปอปา 18นะคะ3ราคาอยู่ที่
น่ารักมาก
3,150เอ๊ะ90 3,100
3,190 บาท
ใครเอาพิมพ์กไก่ปอปา18
คุณขันอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใครคือเอวาหนูไม่รู้จักพูดตรงโทษที จะมีแว่นตาด้วย หนึ่ง
นั่นเลยสีน้ำของใบแล้ว
อืม กันสองใบเลย
แว่นตา รองเท้าเอารองเท้าขึ้นมาก่อนไหมล่ะ
แว่นตาก่อนดิ แว่นตาเลย
แว่นตา MCM
I'm just asking, do you want to take a picture of me?
ขาเป็นแบบนี้ MCM ทรงนี้
อุ้ย
ทรงดิเก็บใส่เองดีกว่ามึงเนี่ย
โอ้โห ผู้ยังใหญ่เอ้ย
ฮะ
ผู้ใหญ่มาก
สวยเนาะ
จริงขวัญทรงสวยอยู่นะ
สวย ปิดหน้าดีอ่ะ
จริงๆ
ผมไม่ค่อยได้ใส่หรอก
ช็อต feel
จริง
อะรหัสกอไก่22ขวัญ
Dance, dance like a snake. Snake, dance.
กอไก่
คุณเป็นคนที่ใส่แว่นตาเหอะ
กอไก่ปอปลา
22กอไก่ปอปลา ราคา 3,450 บาท
อุ้ยถูกด้วย
3,450ได้กล่องไปด้วยค่
ถูกไหม
ถูกอุ้ยคุณพระ
ะ
MCM
ได้กล่องแค่กล่อง MCM ก็คือราคาอยู่ที่3กอไก่ปอปลา22
ไม่ถูกขนาดนี้นะ
50 บาท
3,450 บาท 3,450 บาทค่ะ กอไก่ปอปลา22นะคะรหัสน้อง อ่ะให้ดูขา
อ๋อดื่มบอกกำลังจะบอกว่ามันมีสองขวด
กอไก่ของหนูขวดหนึ่งกอไก่ปอแล้วมีผ้าเช็ดให้
มีคนเอฟแล้วจ้า
กป 22 หมดแล้วค่ะ
เลิศ
กป 22หมดนะคะ
ได้ของถูกมาก
ทำรหัสรองเท้าหนึ่งคู่จิ เอาคู่นี้
เอ๊ะเวลาเราเพิ่มรหัสใหม่เราเพิ่มยังไงนะ
บวกค่ะ
บวกไหน
ดูราคานี้ฉันก่อนบวกข้างล่างดูราคาอันนี้ก่อน
อ๋อ
ต่อไปเป็นกระเป๋าตังค์
2499
ต่อไปเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ
Go away.
กระเป๋าตังค์ถ้าเป็นรุ่นนี้จะมี2ไซส์นะจะมี2จะมี2สีจะมีสีฟ้ากับสีชมพูนี่ ทักแชทก่อนนะคะทักแชทก่อน นี่ ราคาอยู่ที่ 2,499 นะ 2,499 สีชมพูกอไก่ปอปา23นะคะส่วนสีฟ้าจะเป็นกอไก่ปอปา24นะกอไก่ปอปา24สีฟ้าสีชมพูกอไก่ปอปา23กอไก่ปอปา23กอไก่ปอปา24มีแว่นอีกไหมมีอันเดียวแม่ หนูเป็นแบบ
กอไก่ปอปลา23กับ 24ราคา2,499นะคะ23หมด
อะไรนะ
กป 23หมดแล้วค่ะ
แล้วค่ะ เหลือ24นะ
กป23
ใคร223อะ ใครเหลือนะสีฟ้า
ยิบ ชายสีฟ้าเหลือ
อ่ะกอไก่ปอปา24คือคนนี้ เหลือ อันนี้หมด
เอวาคือคนไหนเอวา
เอวารุ่นไหนอะแม่อันไหนคือรุ่นเอวาหนูไม่รู้อะ
ไม่รู้จักอ่ะ
กระเป๋าเหรอ
อุ้ยอันนี้น่ารักมาก
อุ้ย
ไม่เอารองเท้าก่อนรองเท้าซาร่าเป็นไรอะซื้อไม่ใส่เป็นไรเป็นบ้า
เนาะ
กป 18 หมดแล้วค่ะ
พอดีเป็นรองเท้าคู่ค่ะ
หมดแล้วอุ๊ยกระเป๋าน่ารักจังเลยเนี่ย
โอเคเนาะ
ใส่ได้พอดีเลยคู่แทนก่อนไหมล่ะ
กระเป๋ากระต่ายกป 18
โอเคเนาะ
รองเท้าเบอร์ไซส์เบอร์41
เดี๋ยวไปแล้ว
ราคาอยู่ที่ 2,000
ปะ
กระเป๋าหมดแล้วสีน้ำเงินก็หมดแล้ว
ไม่เหรอ
อ้าว
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ